เรียบร้อยแล้วเฮ้ยพามาแล้ว โอเค
ไปเข้าไปเลยเข้าไป
ญาติเขาต้องขึ้นไปนั่งข้างบนด้วยไหมคะ
ด้วยดิลูกไป ต้องไป
The tradition varies depending on the region of Thailand. However, we should try to present here under the alive common practice in central Thailand. The engagement ceremony certainly takes place before the wedding. Nevertheless, many couples arrange this ceremony on the day of the wedding as it is practical and economical. In most cases, the Thai wedding ceremony is non-religious and prosperity. The date and time of the ceremony must be chosen carefully. The couple may consult a monk or an astrologer to verify that their stars are compatible. The invitation shall mention the commencing time of the ceremonies. However, on the parents and close friends of the newlywed would attend the monk blessing in the morning, which is what we have.
เมตุนันตุธัมมัสสวนการโรอายัมมาตันตาธัมมัสสวนการโรอายัมมาตันตา อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ
เหลือเปล่าเล่าเหรอโอ้โหของมาร์ค
ฝั่งนู้นด้วยค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ เดินเดินคู่กันนะ
อิติปิโสวิเศษเส
ตอนแล้วเราก็อาย
ตัดตามหลังก่อนมันนะ
มาแล้วว่า มาแล้วว่า ของเราไม่มาตะละลา
คนละดอง คนละดอง ได้โพส สวัสดีครับ คนละดองเปิดเลยลูกเปิดเลยลูกเปิดเลยลูก เปิดเดินวังนี้มาลูก ครับ
ลูกรับครับ
ใจโพส
อ้าวเปิดคนละซองค่ะ
สวัสดีครับ ใจโพสครับ
ได้เลยเปิดทางเลยเปิดทางเลยลูกเขาได้แล้วเปิดทางเลย
ใจโพสครับ
อ่า
เปิดไหม
เปิดเลยลูก หลายซองหลายซองเนาะ เอาเงินเอาทองมาให้ในลูกนะเนี่ย เปิดได้เลย
Do you want? Do you want?
เลย นี่เขาเอาเงินเอาทองมาให้ เปิดทางเปิดทาง สะดวกสะดวก เหงื่อตก โอเค ได้สวัสดีค่ะ ได้ไหม ได้กี่ซอง
ด่านสุดท้ายนี่โหดจริงๆ
Searching for her by yourself.
I my contact. โอเคครับ
โอเคเชิญค่ะ
ครับ โอเค ผ่านเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับด่านสุดท้ายโอ้โห
เจ้าบ่าวเอาเงินมามั่น เจ้าบ่าวเอาเงินมามั่นเจ้าสาวในวันนี้นะคะจำนวนเงินที่เป็นเงินไทยก็คือ 400,000 บาทนะคะทอง 10 บาทนะคะแล้วก็แหวนเพชร1วงนะคะทีนี้ก็ด้วยความยินดีของเจ้าสาว และก็ญาติทุกๆคนจะได้เป็นสักขีพยานซึ่งกันและกันนะคะ เวลาที่จะสวมแหวนคือเวลา 9:19 นาทีณเวลานี้ก็กำลังตรวจสอบว่าของนี่จริงไหมนะคะแน่นอนไหม ถูกต้องไหมคะ
อันไหนของผู้หญิงอันไหนของผู้ชาย ฮะ โชว์ไป ดูให้เขาถ่ายรูป เปิดโชว์
ค่ะค่ะให้ทุกคนเห็นนะคะ ให้เห็นว่านี่มีของจริงช่วยกันจะได้เร็วขึ้นนะคะ
จ้ะมันจะได้ไว
วิธีการ
วาง มันต้องมีถาด พี่มีถาดมาวางไว้ ผ้าขาวผ้าขาวได้จ้ะ
ผ้าขาวค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกช่วยกันดิช่วยกันช่วยกันเลย
เอาไม่เอา
นานไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวโทษนะ
ใจเย็นค่ะใจเย็นเพราะว่า
เริ่มดีทั้งวันเริ่มดีทั้งวัน
เลิกดีทั้งวัน
ดีทั้งวันวันนี้
ไม่เอาผ้าแดงปูก่อนล่ะ
นะคะ
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ติ๋มพี่ติ๋มไม่เป็นไร
พี่สาวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์เชียง
เชิญเลยค่ะท่าน
องค์พระพิฆเนศวร เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ขออัญเชิญ เทพเทวดา นพพระเคราะห์ทั้ง9พระองค์ ขอได้โปรดเสด็จลงมา รับเครื่องสังเวย เครื่องบูชา Grow up and smart, especially so beautiful and kindness. She very friendly. อะไรที่ผิดพลาดไปวันนี้ตั้งแต่เด็กมาก็ขออโหสิกรรมนะครับ วันนี้มารับพร วันนี้จะเปลี่ยนจากคุณหนู นะ เด็กน้อย ให้กลายเป็นคุณหญิง ให้กลายเป็นคนที่จะกลายเป็นแม่คำว่าแม่นี่ยิ่งใหญ่นะ คำว่าแม่นี่ยิ่งใหญ่นะครับ ตอนนี้ไปกราบคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับ ให้ รักเรา She then will ask her, ask the love like you parent, something like that. อ่าฮะ โอเค น้ำตามาทันทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวคุณพ่อฝั่งของ Breeze ก่อนนะครับ ต้องพูดตามอาจารย์นะครับ Breeze เหยียบมาทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก่อนที่จะโปรยอะไรก็แล้วแต่พรอันใดประเสริฐ ให้บังเกิดแก่คุณพ่อคุณแม่ด้วย วันนี้หนูขอลาไปแต่งงาน ไปสร้างครอบครัว หากเพลียงพล้ำกระทำการใดตั้งแต่เด็ก จวบจนปัจจุบัน หนูขออโหสิกรรม และหนูขอกราบขอบพระคุณ ในหัวใจแห่งความเสียสละ ขอพรให้หนูทั้งสองด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้พรครับ ให้อภัยก่อนครับ อะไรล่วงเกินให้อภัยด้วย ต่อไปนี้ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นละถูกต้องที่สุด ฝ่ามือคือดวงชะตาเราเอาดวงชะตาของพ่อแม่ทูลไว้บนหัวลูก ความเจริญก็อยู่ตรงนี้ นี่แหละพรอรหันต์ที่สุด ตอนนี้กลับไปกราบคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเจ้าบ่าวครับ ใครมีทิชชู่บ้างเดี๋ยวอาจารย์จะร้องไห้ตาม Breeze อยู่แล้วครับ นันรัดไปก่อนแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ก็ translate นะครับ เราไม่มีซับไตเติลใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มโนกันเองเลยนะครับ อารมณ์ก็ประมาณว่าขอบคุณที่ต้อนรับนะครับ ขอบคุณที่ต้อนรับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว
Thank you for welcome me to be a part of your family.
ฉันรู้สึกโชคดีที่สุด
I really feel lucky.
นั่นแหละครับ แล้วก็ thank you 3 ครั้ง แล้วก็โอเคครับ นี่แหละ โอเค เรียบร้อยครับ เอาละโดยมากอาจารย์จะถนัดกับพรมนะครับ พรมที่ดูดีกว่านี้นิดนึง
ไปเลยเลื่อน
โรยนะครับ ระหว่างนี้ก็พูดไปเลยครับรวยเจริญรุ่งเรือง
พูดดีๆพูดดีๆรวย
โรยไปที่แหวนนะครับโรยไปที่แหวน น้ำมนต์อยู่ไหนครับ
น้ำมนต์ข้างหลัง
นี่จ้า
เอาหยิบมาครับ เอาเศรษฐีครับ เศรษฐีเสื้อชมพูครับมาเลยครับ คุณพ่อก็พรมไปที่พรมน้ำมนต์ไปที่แหวนกับคุณแม่จับมือกันแค่นั้นเองครับ แล้วเดี๋ยวให้พ่อแม่เจ้าบ่าวพรมไปที่แหวนเท่ากับเป็นสิริมงคลแล้ว ไม่ต้องถึงขนาดสาดซับนะครับ ยกขึ้นมาน้ำก็หยดแล้ว
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิด หนึ่งนิดหนึ่งค่ะ
โอเคครับพูดด้วยครับสิริมงค
ที่เงินที่เงินนิด สิริมงคล
ล แล้วพรมลงไปครับ
นิดหนึ่งยก พรม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ที่เงินนิดหนึ่งนิดหนึ่งยกโอเค
สมบูรณ์แบบนะครับ ใช้ใบคูณนะครับ บ้านนี้ฉลาดนะครับ กะจะคูณความร่ำรวยกันเลยนะครับ เชิญท่านพ่อท่านแม่นะครับ เหมือนกันครับโปรยครับโปรยครับโปรยโปรย That means เจริญรุ่งเรืองว่าไงนะครับบี
เฮ้ยนี่
Prosperity.
Prosperity. That the meanings of the feet อะไรนะ seed เนอะบางทีก็จะต้องมีบ้าง
ภาษาเยอรมันกับภาษาไอ้นี่คนละค่ะ
อังกฤษนะครับปนกันเอาละ And you speak this Thai word สิริมงคล
สิริมงคล
ปรบมือดังๆหน่อยแล้ว สิริมงคล
สิริมงคล
ว้าวเอาล่ะ ตอนนี้ก็พรมน้ำมนต์ This is the holy water. Holy water make the ring have the powers of light, of joy, and the money to happiness. Yes. โอเค ด้วยกันเลยครับ ด้วยครับ together together โอเค สาธุ เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าบ่าวครับผม จริงๆมันต้องพับเพียบอ่ะนะฮะ จะสวยงาม ต้องยอมเพราะเดี๋ยวกราบไม่ได้ไง ไม่งั้นเดี๋ยวพับเพียบกราบมันไม่สวยเชื่ออาจารย์ดิโอเค Speak first.
To deserve what you give me. It's a lot.
เจ้าบ่าว nervous นะ he checking นะ
Thank you very much for everything you've done for me. I really appreciate that.
อ้าวกราบครับ ต้องบอกด้วยว่าฝากชีวิตด้วยนะ บอกเขาแบบนี้ด้วยครับ Your life belong to him อะ ตอนนี้ อาจารย์ขนลุกอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าสาวครับ
ให้มันแบกเทไปเทมาไปทางไหนไปวางไว้ตรงไหน
ให้รู้ไปเลยว่าโหหนักมากนะฮะ ระวังกระโปรง เออ เดินไปเลยครับเดิน
ฝากที่ร้านครับ
แล้วไปวางไว้ไหน
ร้านร้าน
ฝาก
นี่ไงดูนะ
ด้านนี้นะครับ ด้านตรงฝั่งจอโปรเจคเตอร์นะครับผม รบกวนมายืนทางฝั่งทางจอโปรเจคเตอร์นะครับ One, two, three. โอเค ได้แล้วนะครับผู้โชคดี ได้ดอกไม้แล้วชิ่งทันทีนะครับ โอเค
ได้เดินเลยโต๊ะ ดุ้งเลยนะ บ๊ายบาย